สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับที่ 30 นะครับเดือนกันยายน 2563 นะครับ ครับวันนี้ก็ นะครับมาทำคลิป นะครับ สั้นๆเนาะนะครับเกี่ยวกับ อ้อยอีกชนิดหนึ่งที่ผมปลูกไว้นะ ก็ตอนนี้ก็ปลูกไว้ประมาณ 6 หลุมนะครับ ก็ปลูกแบบ ใช้วิธีขุดหลุมเนาะ นะครับ แล้วก็วางท่อนพันธุ์นะครับ ครับวันนี้ก็ มาดูลักษณะของอ้อยเนาะ นะครับ อ้อยดำยาหรืออ้อยดำนะครับบางแห่งบางที่ก็อาจจะเรียกว่าอ้อยแดงเนาะ นะครับ อ้อยชนิดนี้นะครับก็เป็นอ้อย ที่คนสมัยโบราณนะครับคนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณหรือหมอยาเนี่ยนะครับ จะนำนะครับ ส่วนประกอบของอ้อยเนาะไม่ว่ารากนะครับ ป้องข้อใบนะครับ นำมาทำเป็นเครื่องยานะครับ โดยผสมร่วมกับ นะครับพืชชนิดอื่นที่เป็นตัวยาเนาะนะครับ โดยเฉพาะนะครับ นำไปกรอบร่วมกับ นะครับ ใบเตยอย่างนี้นะครับ โดยก็ผ่านกระบวนการการต้มเนาะต้มเคี่ยวนะครับ เพื่อนำมารับประทานเนาะ นะครับ ช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะนะครับพวกโรคไตนะครับ อันนี้ก็คือ เท่าที่ผมสืบค้นข้อมูลดูเนาะนะครับ ก็ดูหลายแหล่งนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือ นะครับ ก็นำมาต้มนะครับ นำมาเป็น ยาหม้อนะครับเพื่อใช้ต้มรับประทานเนาะนะครับ ครับลักษณะของเขานะครับ ลำต้นนะครับลำต้นนะครับ เขาเรียกว่าลำต้นทั้งหมดเนาะก็ประกอบด้วยป้องข้อแล้วก็ข้อเนาะ ก็มี ตานะครับ ทีนี้เรามาดูลำต้นเนาะลำต้นก็จะออกลักษณะเป็นสีค่อนข้างแดงนะ แดงจัดนะครับแล้วก็เขาจะมี เขาเรียกว่า ไข่แป้งหรืออะไรสักอย่างขาวๆเนี่ยครับ นะครับ เขาจะจับนะครับเขาจะจับ นะครับตามข้อนะครับ ที่เป็นแป้งขาวๆเนี่ยนะครับ ทีนี้เราดูลำต้นแล้วนะครับ ลำต้นมันจะออกค่อนข้างเล็กนะครับไม่อวบนะครับมันจะออกลักษณะเป็นลำต้นทรงกระบอก เรียวๆนะครับ เรียวๆไม่ใหญ่นะ นะครับ แล้วก็ตาก็จะเป็นตาคล้ายๆแบบหยดน้ำยาวเนาะ คล้ายหยดน้ำก็คือ นะครับ ไม่รู้มองเห็นไหมครับ นี่ฮะ ในส่วนตาของเขานะครับ ซึ่งมันจะต่างจากอ้อยพันธุ์อื่นที่ บริเวณตาของเขาจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นปุ่มนูนเนาะ นะครับ อันนี้จะ ค่อนข้างแบนแล้วก็ยาวนะครับส่วนปลายยาวนะครับ ทีนี้เราดูลำต้นแล้วดูตาแล้วนะครับก็มาดูใบนะครับก็มาดูกาบไล่ตั้งแต่กาบนะครับ กาบจะออกสีแดงเหมือนกันนะครับ นะครับ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็มาดูที่ใบนะครับ ครับ ตรงก้านใบของเขาเนี่ยครับ ก็จะออกสีแดงนะแม้กระทั่ง เส้นใบนะครับ ไม่ว่า เส้นใบส่วนล่างนะของแผ่นใบนะแล้วก็ นะครับ นี่ครับ เส้นใบส่วนบนของ นะครับ ของแผ่นใบเนาะนะครับ ก็จะออกสีแดงนะครับ ก็ นำมาปลูกไว้นะครับเพื่อ เป็นนะครับอ้อยมงคลสำหรับสวนเนาะ คำว่ามงคลก็หมายความว่า นะครับอ้อยดีอ้อยเป็นยาอ้อย ที่เป็นประโยชน์เนาะ นะครับ ก็ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งเรานะครับเราก็อาจจะเอา ส่วนที่เป็นท่อนของเขาเนาะท่อนแก่ท่อนอะไรเนี่ยครับไปต้ม ร่วมกับใบเตยเนาะนะครับ เพื่อใช้รับประทานนะครับ ขับปัสสาวะนะครับ ช่วยรักษาโรคไตนะครับหรือว่า พวกโรคเบาหวานประมาณนี้ครับก็อันนี้ข้อมูลไม่ใช่ว่าข้อมูลที่ผมคิดเองนะ แต่ว่าเท่าที่สืบค้นหลายๆแหล่งนะครับ ก็จะกล่าวประมาณนี้นะครับ นะฮะ อ้อยชนิดนี้นะครับยิ่งถูกแดดนะครับใบเขายิ่งเข้าสีสวยนะครับผมว่าเป็นอ้อยที่สวยมาก นะครับ ใบสีนะครับแล้วก็แม้กระทั่งข้อป้องเขาเนี่ยนะครับ เขาเป็นอ้อยที่สวยมาก นะครับ ในใจของผมนะครับ ส่วนรสชาตินะครับเท่าที่สืบค้นเนาะนะครับรสชาติจะออก ค่อนข้าง ไปขมนิดๆนะครับขมนิดๆนะครับคือจะไม่มีรสหวานนะครับ คือเรื่องรสหวานมีน้อยมากนะครับผม บางตอนเราก็บอกว่ามีรสหวานน้อยนะครับจะออกขมนิดนะครับจะออกไปทางขม นะครับ เดี๋ยวสักวันนะครับผมก็จะลองตัดชิมสักต้นดูเนาะแล้วก็ หลังจากนั้นค่อยไปต้ม กับใบเตยนะครับ ผมสังเกตละนะครับผมสังเกตว่าการลอกกาบของเขาเนี่ย ถ้ากาบเขาไม่เผยจริงๆเนี่ยมันจะลอกยากมากแล้วก็มันจะเหนียวนะครับ อ้อยพวกนี้มันไม่เหมือนอ้อยพวกอ้อย สุพรรณบุรี50หรือว่าอ้อยสิงคโปร์นะครับ อ้อยพวกนั้นแค่ตรงบริเวณกาบของเขาเนี่ยครับ เผยหนึ่งหรือว่าหลุดขาดนิดนึงเนี่ยเราก็สามารถดึงลอกได้แบบง่ายนะครับแต่ว่าอ้อยตรงนี้นะครับ แม้กระทั่งใบเขาจะเหี่ยวลงมาเนี่ยตรงนี้ยังจับติดแน่นเลยนะครับเนี่ย นะครับ เวลาเราจะลอกเรา จึงค่อยๆลอกออกเนาะลอกออกเนาะนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดเนาะของอ้อยดำยาหรืออ้อยยานะครับหรือบางที่เขาเรียกว่าอ้อยแดงเนาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นอ้อย อีกหนึ่งชนิดนะครับเป็นอ้อยโบราณนะครับ ข้อมูลก็บอกว่านะครับหลายข้อมูลก็บอกว่าหลายแหล่งข้อมูลก็บอกว่าเป็นอ้อย นะครับพื้นบ้านของประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่ที่จะพบเห็นก็ส่วนมากก็จะอยู่ตามห้วยหนองคลองบึงเนาะนะครับ เป็นอ้อยที่มีลักษณะคล้ายต้นแขมนะครับ นะฮะ นะครับ ก็ปลูกไว้นะครับปลูกไว้เพื่อ เป็นไม้มงคลสำหรับสวนนะครับ แล้วก็เรารักษา ชนิดพันธุ์เขาเอาไว้นะครับ อย่างน้อยๆเราคนหนึ่งก็ มีส่วนช่วยเนาะไหนได้ปลูกแล้วก็มีส่วนช่วยนะครับรักษาพันธุ์เขาเอาไว้นะครับ ก็ปลูกไว้ทั้งหมดนะครับ6หลุมเนาะ นะครับ บริเวณนี้มี4หลุมนะครับข้างล่างอีก2หลุมก็ ต้นเท่าๆกันนะครับ นี่ฮะ นะครับ ครับก็โอเคครับวันนี้ก็มาถ่ายคลิป เนาะเรื่อง อ้อยยาเนาะอ้อยดำยานะครับหรืออ้อยแดงเนาะนะครับ อ้อยตอนนี้ก็อายุนะครับอายุ ก็ประมาณ เกือบ3 เดือนแล้วนะครับ80 กว่าวันนะครับ ผม ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปจนจบเนาะนะครับ ยังไงก็ นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมนะครับจะได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ